นี่ครับ ครูหนุ่มคริสเตียนปิงปอง เป็นการวอร์มไม้กับโต๊ะครึ่งโต๊ะนะครับ ติดฝาผนังนะครับ ก็จะมีการวอร์มหลายแบบนะครับ แบบแรกนะครับ การให้โต๊ะตกแล้วก็กับไม้ แล้วก็การตีแบบเป็นมือซ้าย ตีแบบปิงปอง กับฝาผนังนะครับผม สลับ สลับ แฮนด์ เก้า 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 แบบกระดอนนะครับผม กระดอนสองครั้งนะครับ แล้วก็ตีแบบสควอตนะครับ อ๋อ แบะนะครับผม ใช้ยามีดแล้วก็ตัดได้นะครับ ตัดได้เหมือนกัน